สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงจอดป้ายสถานีข่าววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับมาที่วัดประไมยิกาวาสวรวิหารครับวันนี้ผมมีไกด์กิติมศักดิ์ที่จะพามาชมเรื่องของโอท็อปที่เกาะเกร็ดที่ เป็นชื่อเรื่องลือนะครับชื่อเสียงเรื่องลือ ไกด์กิติมศักดิ์ท่านนี้เนี่ยถ้าดูในสภา ท่านนั่งบนบัลลังก์เนี่ยบทบาทเข้มข้นดูเดือดนะครับเป็นคนที่มาดเนียบมาดเข้มแต่วันนี้เป็นวันหยุดเราเลยชวนท่านมาวันสบายๆอย่างนี้มาเป็นไกด์เป็นกิติมศักดิ์ครับอยู่ข้างๆผมแล้วครับพันเอกดร.อภิวันวิริยะชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติพงศ์ฮะสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รับชมทั้งหลายครับ
ท่านรองมา ครับ ครับวันนี้จะรบกวนท่านรองช่วยเป็นไกด์กิติมศักดิ์พาชมโอท็อปของเกาะเกร็ดสักนิดหนึ่ง
ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าประวัติของวัดประไมยิกาวาสวรวิหารนั้น
ครับ
เป็นวัดไทยรามัญซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงปฏิสังขรณ์
ครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จยายของพระองค์ท่านนะครับเพราะฉะนั้นวัดนี้ถือได้ว่าเป็นวัดที่สำคัญที่สุดในเกาะเกร็ด
อืม ครับ
วันนี้เราโชคดีครับได้เจ้าของพื้นที่นะครับเป็นกำนันที่เข้มแข็งนะครับกำนันผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
กำนันทัศนี แฟงรอดนะครับจะมาช่วยเป็นไกด์ให้เราด้วยนะครับขอเชิญ
ครับ เป็นไกด์คนนะฮะ
คุณทัศนีครับ
ครับสวัสดีครับ กำนันครับ ได้กำนันมาเป็นไกด์คนหนึ่ง
ครับ
แต่งั้นเราไปลองดูนะ
เดี๋ยวก็จะพาไปดูศูนย์โอท็อปนะครับ
ฮะเดี๋ยวเราไปทางไหนฮะ
ครับ
เดินไปไกลไหม
ตรงนี้เป็นหมู่7ของตำบลเกาะเกร็ดนะครับมีชื่อว่าทั้งหมด7หมู่ครับ
มี7 หมู่ 7 หมู่บนเกาะนี้นะฮะ
หมู่ 1หมู่6หมู่7จะเป็นหมู่ที่ใหญ่ฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวไทยรามัน
ไทยรามัน
ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่7นะครับ
หมู่บ้านองอ่าง
หมู่บ้านองอ่างฮะก็จะเป็นหมู่บ้านที่เป็น ต้นแบบดั้งเดิมของการผลิตเครื่องปั้นดินเผาของเกาะเกร็ดนี่แหละครับ
เครื่องปั้นดินเผา แกะสลักด้วยอะไรด้วยนะ
ฮะแกะสลักด้วยครับ
ลายโบราณคือลายบัว
อันนี้คือตราจังหวัดนนท์
ที่บ้าน ท่านรองมีไว้
โอ้เยอะครับ
ประดับบ้าน
เพราะว่าได้รับเป็นของที่ระลึกจากพี่น้องชาวเกาะเกร็ดเยอะฮะแล้ว
ออกของฝากด้วยอะไรด้วย
เวลาเราจะเอาของฝากให้กับคนที่เรารัก
ฮะ ก็จะเอา
ก็เอาจากไอ้พวก
โอท็อปตรงเนี้ย
โอท็อปตรงนี้ไปให้เป็นของที่ระลึกฮะ
ฮะ แสดงว่าของนี้ไปเมืองนอกเมืองนาบ้างแล้วนะ
เวลาไปต่างประเทศก็เคยเอาไปให้ฮะแต่ราคาอาจจะสูงขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ลายก็ละเอียดขึ้นมาหน่อย
ครับ
ฮะ ท่านกำนันทัศนีพยายามจะพัฒนาคุณภาพขึ้น
นี่กว่า ว่า
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมครับเราพัฒนาคุณภาพให้มันเป็น นอกจากทำเป็นรูปทรงของหม้อหรือไหแล้วทำเป็นพวกแจกันสวยๆในอนาคตก็น่า
คือให้มันใช้ได้จริงใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
ถ้าขนมมงคล9อย่างแต่ที่นี่เราทำไม่ถึง9นะคะทองหยิบทองหยอดมีเพื่อนบ้านทำเราก็จะทำพวกจากมงกุฎทองเอกเสน่ห์จันทร์ค่ะ
อืม
แล้วขนมพวกนี้เป็นขนมที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากขนมโบราณคือมะพร้าวแก้ว
อืม
ทำให้มาเป็นรูปร่างแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะได้สะดวกในการจัดเลี้ยงอะค่ะ
ครับ
มาเป็นขนมไทยที่ใช้ในงานจัดเลี้ยงได้
กุหลาบชาววัง
กุหลาบชาววังนี่เป็นคล้ายๆขนมชั้นนะฮะ
กุหลาบชาววัง ไม่ใช่ค่ะคนละอย่างกุหลาบชาววังจะต่างกับอาลัวอันนั้นอย่างเมืองเพชรเขาจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนั้นนะคะ
ฮะ
ค่ะเราก็มาดัดแปลง
ปกติมี 9อย่างเดี๋ยวผมลองไล่ท่านประธานนะ
ให้สวยงาม ค่ะ
มีกุหลาบชาววัง
กระเช้าสีดา
กระเช้าสีดา
เสน่ห์จันทร์ฮะ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ทองเอก
ทองเอก
จ่ามงกุฎ
จ่ามงกุฎ
เนี่ย
ขนมชั้น
และขัด
ขนมชั้นนะ
ขนมชั้นก็
ขนมชั้น
นี่ก็เป็นหนึ่งใน9มงคล
ยังขาดอีก 3
ขาดอีกอย่างนั่นน่คือขนมถ้วยฟู
ถ้วยฟู
ขนมถ้วยฟู
ซึ่งไม่ค่อยนิยมทานก็จะมักใช้งานไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่ก็ไม่ได้เอามาจำหน่ายค่ะ
อ๋อ ยกเว้นต้องสั่ง ยกเว้นต้องสั่ง
โลโก้ของเกาะเกร็ดนี่เจดีย์ต้องเอนครับ
จะรบกวนท่านลองนิดนึง ว่านี่คือเขาเรียกอะไรนะ JDN
ตรงนี้เขาเรียกว่าพระเจดีย์มุตาวฮะเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ด ซึ่งสร้างเป็นรูปเจดีย์ทรงระฆังคว่ำสร้างมาประมาณ300 ปีแล้วฮะข้างใน 300 ปีแล้วครับ
อ๋อที่ 300 ปีแล้ว แล้วหมายถึงซุดหรือไงมันถึงเอียงหรือเจตนาสร้างให้เอียงอย่างนี้
ก็คง เดิมคงสร้างตรงนะฮะแต่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้ริมแม่น้ำ
เลยซุด
ก็เกิดการทรุดโดยธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
ข้างในบรรจุ พระธาตุนะครับ ซึ่งขณะนี้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็น
ครับ
เหมือนกับเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับ
โบราณสถาน 300 ปีแล้ว
300 ปีแล้วครับ
นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยฮะ
ก่อนฮะ
ก่อนรัชกาลที่5
ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ
โอ้ อันนี้วัดที่เรายืนคือวัด
ปรมัยยิกาวาสครับ เป็นวัดเดิมตั้งแต่สมัยโบราณฮะแล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ได้เสด็จประพาสแล้วก็ทรงปรับปรุงแล้วก็ตั้งชื่อวัดใหม่นะครับว่าเป็น
รัชกาลที่5 ครับ
วัดปรมัยยิกาวาสเพื่อ เป็นที่ระลึกให้แก่สมเด็จย่าของพระองค์ท่านนะครับ
อ๋อฮะงั้นถ้าใครมาที่เกาะเกร็ดนี่ต้อง
ก็คงจะต้องมาแวะกราบไหว้
อ่า
ที่วัดประไมนะฮะซึ่งวัดประไมนี้มีพระพุทธรูปประจำจังหวัดนนทบุรี
อ่า อยู่ที่นี่ด้วย
สถิตอยู่ด้วยนะครับอยู่คือพระนนทมุนีฮะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวเราคงได้ไปไหว้ในศาลา
ได้แต่ว่าใครมาที่เกาะเกร็ดนี่ต้องถ่ายรูปนี้ไว้นะ
ก็คงจะต้องถ่ายรูปนี้ไว้
เดี๋ยวมาไม่ถึง
ครับครับ
<laughs> เป็นสัญลักษณ์ไปแล้วนะ
ครับ
ครับผม
เมื่อสมัยโบราณเวลาจะเรียกคนมาร่วมประชุมเนี่ยก็จะใช้ตีเกราะฮะ
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าตีเกราะเคาะไม้ฮะ
อ๋อนี่นะ
ครับพอตีแล้วมันจะเสียงดังฮะก็จะทำให้ได้ยินถึงทั่วทั้งเกราะ
มาเรียกประชุม
นะครับเรียกประชุมฮะหรือกาจะรวบรวมคนมาร่วมงานประเพณีอะไรต่างๆแจ้งข่าว
ครับ ครับ ครับ
ทั้งเหตุดีและเหตุร้ายให้กับประชาชนในเกาะได้ทราบ
ก็เรียกไว้ก่อนนะ
ครับตีดังฮะ
อ่า
ดังนะฮะ
อ่า อ่า
ต้องตีสัก3 ทีฮะเดี๋ยวคุณกิติพงศ์ลองสัก3 ที
อ๋อ ฮะลอง อันนี้ไม่เหมือนค้อนในตะบานนะถ้าค้อนในตะบานอย่างนี้
คนในสภาตีทีเดียวฮะ
โอ้โห อันนี้ก็ขุดต้นไม้ทั้งต้นเลยฮะ
น่าจะทั้งต้นครับ ครับ ในห้องนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดปรมัยยิกาวาสครับเป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาอีกแห่งหนึ่งในเกาะเกร็ด
อ่า
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปดูที่ศูนย์โอท็อปฮะ
อ่า
ส่วนข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ๋อเป็นของใช้อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อ
ครับครับ เป็นวัดที่ ทำนุบำรุงโดยรัชกาลที่5ฮะ
ครับ
ภายในก็จะเป็นข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาโบราณ นะครับ
เป็นวัดไทยรามันนะฮะ
วัดไทยรามันครับ
เก่าแก่ ชาวมอญเยอะนะฮะที่นี่
เกาะเกร็ดนี่คนส่วนใหญ่เป็นคนไทยรามันฮะหรือคนมอญครับ เป็นลูกหลานพญาเจ่งฮะซึ่งอพยพมาตั้งแต่สมัยต้น กรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ จะเห็นได้ว่าพวกนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ได้เลยนะครับ
อันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าเป็นของโบราณ
ใช้ได้ครับเป็นที่ ครับ
อันนี้ประยุกต์เอาใช่ไหมฮะ
คนโทน้ำฮะ